สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อจุกุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel วันนี้มารอบสองนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เวลาบ่ายพริกหรือว่าทำกับข้าวแล้วมือร้อนแบบมันถูกพริกนะคะ นี่ ก็มืน นี่มือน้องเงินเลยนี่ เคล็ดลับก็คือ นี่ ก็เอายาหม่องทาไปเลยค่ะทุกคน ตรงไหนมันร้อนนะคะ ตรงนี้พริกมันถูกใช่ไหมคะ เอาใส่ไปเลย แต่ว่าถามว่าเอาเอาใช่แล้วมันไม่ร้อนบ่ร้อนแต่ว่าไปสักพักเดี๋ยวมันก็ หายนะคะ ทั้งแบบ พริกแบบว่ามือเรามันร้อนพริกมันก็หายไปทั้งพริกแล้วก็หายไปทั้งยาหม่องนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเคล็ดลับของน้องเงินเองนะคะ เพราะว่าเวลาน้องเงินทำ กับข้าวบ่ายพริกหรือคั่วพริกนะคะ ทุกคนที่นี้มันก็เลยแบบมันหลอนเนาะมันหลอนมือนะคะ ทุกคน คือเคล็ดลับน้องเงินก็มีแต่เอายาหม่องทานั่นเองมา อันนี้ก็คือน้องเงินก็คั่วพริกมานะคะ นี่ ก็สิประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มาก็จะทาให้ดูกันเลย อันนี้ก็คือยาหม่องเนาะ นี่ ก็ตรงที่มันร้อนแล้วก็ตรงที่มันแดงน่ะ ก็ทาไปเลยค่ะ ทาเข้าไปเลย แล้วมันก็ร้อนไหมมันก็ร้อนอยู่แล้วแหละเพราะว่าพริกมันก็ร้อนแล้วก็อันนี้มันก็ร้อนเนาะแต่ว่าร้อนไปเลยสักพักเดี๋ยวมันก็จะหายนะคะ ทุกคน แต่น้องเงินไม่แน่ใจว่ามันกี่นาทีหรือแต่ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็ประมาณ ประมาณแบบ ประมาณยี่สิบสามสิบนาทีละมั้งน้องเงินก็ไม่แน่ใจเพราะน้องเงินไม่ได้เคยตั้งนาทีไว้นะคะ นี่อันนี้ก็คือ เห็นไหมมันร้อนอ่ะ มันร้อนแบบน้องเงินคู่พริกมา ใส่ไปเลยจ้านี่ แบบนี้นะ ก็ใส่ไปเลยนี่ ทาไปเลย ทาอันนี้ อันนี้นี่นี่นี่ ก็ทาไปเลยจ้ะ แล้วตรงไหนอีกนี่ตรงนี้ใช่ไหม นี่มันก็จะแดงก็ทาไปเลย แบบมันร้อนนี่ อันนี้ยิ่งร้อนมากเลยนะ แล้วก็ทาไปเลย อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ แต่สำหรับแต่สำหรับเด็กน้องเงินก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็หมายถึงผู้ใหญ่เนาะอ่า อายุเท่า <laughs> น้องเงินหรือกว่าน้องเงินก็ได้นี่ ทาแต่ว่าเวลาทาน่ะ มันก็จะร้อนไปด้วยกันเลยเนาะเพราะว่ายาหม่องก็ร้อนแบบนี้บะแล้ว พริกมันก็ร้อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้เกิดแบบบวมหรืออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายนะ อันนี้ก็สำหรับน้องเงินนะน้องเงินก็ทำแบบนี้มาประจำน้องเงินก็ทำมาตลอดเนาะเพราะว่าเวลาน้องเงินทำกับข้าวบ่ายพริก หรือเวลาน้องเงินตำส้มตำหรือว่าโคพริกนี้ มันก็มันก็แสบเนาะมันก็แสบก็ร้อนอะแต่น้องเงินก็เคยแบบใช้เกลือล้างเลยนะทุกคนมันก็ไม่หายเนาะแต่น้องเงินก็เลย เอายาหม่องนี้ มาทา ทาตรงที่มันร้อนเนาะมันร้อนตรงแขนก็ทาตรงมันร้อน ตรงง่ามมือก็ทาตรงมันร้อนแล้วทีนี้มันก็จะร้อนไปประมาณสักพักนะคะ เดี๋ยวมันก็จะหาย ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนไม่เชื่อก็ เอาไปลองดูนะคะ แต่ถ้ามันได้ผลยังไงก็จะลืมคอมเมนต์มาบอกน้องเงินได้แล้วก็ อ่าแชร์ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเงินกะ อ่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเงินขยันทำคลิปต่อไปนะคะ น้องเงินกะจะมามุมเก่ามุมเดิมก็คือห้องของน้องเงินเอง เพราะว่าน้องเงินกะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ทำงานประเทศไทยเนาะเดี๋ยววันไหนน้องเงินกลับบ้านไปเดี๋ยวน้องเงินจะรีวิวบ้านให้ดูแล้วก็จะรีวิวสถานที่หรือพี่น้องของน้องเงินว่ามีกี่คนนะคะ ก็อีกไม่นานประมาณปีใหม่น้องเงินก็จะกลับบ้านแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยาก ดูการใช้ชีวิตของน้องเงินก็อย่าลืมกดติดตามน้องเงินไว้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องเงินกะสิขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ